หนุกเกิน
บิวบิวพี่แก้วซื้อมะพร้าว
ไปซื้อน้ำมะพร้าวเลยไป
ตัดไปที่น้องตัดไปที่น้อง
ไปที่น้อง ไปไป ตอนนี้นะคะเป็นเวลาห้าโมงครึ่ง
ใช่แล้วจ้ะ
และเราเรา
ชุดนี้ก็ได้นะ
ได้มันไม่เต็ม
จะได้รู้ว่าขึ้นไปอ่ะถ้าเต็มมันจะเต็มสุดเลย
ก็ไม่เป็นไรเราเป็นตัวแม่ตัวมัมตัวบรรดาตัวสุดที่
เราจะไปไหนเราจะไปไหนตอนเนี้ย
เราจะไปล่องเรือ
นี่นะคะเรือนี้
หางยาวจ้ะอันนี้ใหญ่ไปค่ะวันนี้เราล่องเรือนี้แล้วใช่ปะเรือเนี่ยแล้วเราอ่ะจะไปล่องเรือที่ใหญ่กว่านี้
อืม
เพื่อเปิด
ไททานิก
เออเราจะไปล่องเรือกันเพื่อเปิดประสบการณ์
ใช่ประสบการณ์ดินเนอร์หรู ดินเนอร์หรู
ที่แท้จริงแล้วต้องไปดินเนอร์วันเกิดฉัน
ใช่แต่ว่าเราไปไม่ทัน
ไม่ทัน
และวันนี้
แต่งตัว
วันนี้นี่เป็นเวลาห้าโมงแล้ว
ห้าโมงครึ่งแล้ว
จัดกี่โมง
นัดหกโมงเขาบอกว่าให้ไปเช็คอินที่ท่าเรือหกโมงนะครับ
คือหกโมงคือเราต้องเหยียบแคมเรืออย่างเงี้ยเลย
เราไปขึ้นเรือที่ไอคอนสยามไอคอนสยามติดไปแล้วสามชั่วโมงค่อยข้างหน้า
ใช่
ตอนนี้ฝากความหวังไว้ที่คนนี้
ว่าให้ขับรถข้ามน้ำ
ใช่ ที่ต้องแบบข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา
ต้องแบบ
เอาใจช่วยพวกเราด้วย วันนี้ว่าเราจะไปทันไหม
ทริปนี้เลื่อนมาหลายรอบแล้ว
ใช่
แต่ขึ้นเรือทุ่มหนึ่งใช่ไหม
เรือออกเรือออก
เรือรื่นๆอ่ะทุ่มนึงอาจจะ late
ทุ่มทุ่มสิบห้าแต่ว่าต้องไปเช็คอินหกโมงค่ะค่ะก็เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะเดี๋ยวไปดูกัน
และเราอ่ะไม่ได้มาชุดนี้ด้วย เราไม่ได้ไปขึ้นเรือชุดนี้ด้วย
เพราะว่าเราขึ้นเรือด้วยชุดไทยเมื่อกี้ที่เปลี่ยนไป
เอาอย่างนี้เหรอลุ้นไม่ไหวแล้วนะ
เพชรยังไม่ไม่ผ่าน
เพชรเพชรยังอยู่
คือเราต้องจองสองโต๊ะเพราะอีกโต๊ะหนึ่งกันแบบ
กันสบาย
ไปโดนหน้าเขา
เราจะใส่ชุดเป็นหญิงสาว
หญิงสาว
เวลาไปดินเนอร์ทุกคนหญิงสาวต้องแต่งชุดแบบไหน คิดเอา เราไม่แต่งแบบนั้น
เราจะไม่แต่งแบบ
เราเสื้อยืด
เราจะใส่ผ้า
เสื้อยืดเลย ไปลุ้นกันว่าเราจะเป็นด้วย costume แบบไหน ด้วยลุคไหน
ลุ้นว่าไปทันก่อนหรือเปล่า
ตอนนี้เรือยังไม่มาเลยนะข้ามไปเอารถ
แล้วนั่งเรือทักเขาไปก่อนไหมล่ะ
Very good เลย หมายถึงฉากข้างหลัง นี่ที่ผู้บ่าวถ่ายให้
ผู้บ่าวบอกว่าโอ้แล้วดู close up นะ close up
แล้วออกปกริ้ง
การท่องเที่ยวอ่ะ
โอเค
เออ yeah
ปกริ้ง
ตอนนี้นะคะเราอยู่ในรถแล้วค่ะ แล้วก็แมปบอกเราว่า ยี่สิบ นาที ตอนนี้หกโมงสี่นาที เรามาดูกันว่าเราจะไปถึงนู่น ยี่สิบ นาทีจริงหรือเปล่า
Let's go หกโมงครึ่งเจอกัน
ตัวเหนียวไปหมดแล้วนะ
ตอนนี้หกโมงสี่สิบนะคะ เรามาถึงที่ไอคอนสยามแล้ว เราก็กำลังจะหอบชุด เรากำลังจะหอบชุดไป
ลงลิเกเป็นลิเกลงใหญ่เวอร์
เราจะไปเปลี่ยนชุดแล้วก็ทำการแสดงกัน บนเรือ
เราจะแข่งกับลำฉุยฉาย
ใช่
ลำเมื่อกี้ชุดลำอ่อน
สีอ่อน นี่ชุดรำสีเข้ม
ใช่อันนี้เป็นชุดแบบว่าชุดรำจริงจังออกงานและ
พี่แก้วมายังอ่ะนี่นางงาม
เอ้ยนางงามหรือนางรำคนที่สี่ไปกันค่ะไปเปลี่ยนชุดกัน Let's go
คนก็คือเต็มคาราเบลนะคะนี่แล้วก็มาถึงกันแล้ว
เรามาถึงทันเวลานะคะตอนนี้คือหนึ่งทุ่มเป๊ะ
ซ้อนแง่
เป๊ะเลย
แต่ว่าเขานัดเราหกโมงแต่ว่าไม่เป็นไรเรือมาทุ่มสิบห้า
คือเราไม่ได้กะว่ามาสาย
ใช่แล้วเรามา
เรากะมาแบบ
ขึ้นเรือเลย
เออขึ้นเรือเลย
สาบานขอให้เจริญรุ่งเรือง
สิบล้านมาแน่
นี่เราได้ที่นั่งแล้วนะฮะ
อันนี้คือน่าจะเป็น welcome drink
Welcome drink Welcome drink คือน้ำอะไรนั้น
น้ำแอปเปิ้ล
เป็นน้ำส้มเป็นน้ำส้มที่เจือ
น้ำส้ม ใช่
มันโดนน้ำแข็งหรือเปล่า
เหมือนมันเขาเรียกอะไรนะ
ส้มที่เจือจางมาก
ไม่เพื่อนอันเนี้ยคือเขาลืมเก็บหรือเปล่าเป็นของโตที่แล้ว
อ้าว แล้วเมื่อกี้
เออ ก็ว่าเนี่ย
หยอกหยอก
จริงๆอ่ะเราจองมาเป็นข้างในห้องแอร์ชั้นสอง
ตอนตอนจองวันเกิดพี่แก้วอ่ะเราจองเย็นวันนั้นเลย
นั่นสิ
ใช่เราจองแบบฉุกละหุก
ใช
เอ่อเราก็เลยได้แบบว่า
ได้ห้องแอร์ไม่ได้แบบได้บนดาดฟ้าอะไร
ได้ที่นั่งในห้องแอร์
ใช่เพราะว่าเขาอะไปแย่งกันเอาดาดฟ้านะแต่ว่าเราอยากได้ห้องแอร์
อย่างเงี้ย เออ เพราะว่าอยากกินข้าวในห้องแอร์แต่ว่า
แต่วันนี้ถือว่าลมไม่แรงมาก
ใช่ลมไม่แรงหรือเปล่า
ไป ถ้าเรามาวันนั้นอะ
โอ้ยแต่วันนั้นลมแรงมาก
ใช่ วันนั้นลมแรง
หรือว่าธรรมชาติคัดสรรเป็นใจให้เรามาวันนี้
ให้เราร้อน
เราจะได้แบบถ่ายรูปสวยๆ
มาชิมกันนะคะ
อุ้ย
โอ้ยพอ
ฉันเหมือนคนจีนอีกแล้ว คือน้ำส้มที่เจือจางของเธอยังมีน้ำแข็งของฉันไม่มีน้ำแข็งเลย
นั่นดิใช่มันคือน้ำแข็งแบบละลายแล้วอันนี้น้ำส้มเหรอ
อะไรน้ำส้ม
น้ำส้มมีฟอง
เป็นน้ำโซดเป็นโซดาน้ำส้ม
เป็นของแถมชิมปะ ชิมกันกินน้ำส้มแบบใหม่
I don't like it
รอข้าวนะยู ฉันอยากกินแซลมอนฉันจะไปหยิบแซลมอน
ฉันก็อยากกิน
หรือว่าตอนนี้เราต้องไปเล็งก่อนว่าเราจะมาตรงไหนดีนะถ้าเขาให้ตักแล้ว เฮ้ยแล้วเรามาเป็นแบบ Instagrammer ที่แบบนี่
search Pinterest ดิเขาโพสท่าไงอ่ะ อุ้ย
เอ้ย
มันต้องมันต้อง
สาว Pinterest อุ้ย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 ต้องอย่างงี้ฉันชอบ ได้อุ้ย
สาวชาวจีนนะ
เปเป้เซ็กซี่อะ
ไม่พี่สาวชาวจีน
เออเลิศนะ
แต่งชุดไทยแล้วก็เหมือนคนจีนแต่งชุดจีนแล้วก็เหมือนคนไทย
แต่ว่ามัน อยู่แล้ววะเอาเลยได้ปะ มาดูปาปารัสซี่เปเป้ถ่ายรูปกันนะครับ โอ้ยเลิศสแมนแตรนอะ เรือออกแล้
เรือได้เล่นแล้วมีคนลำแล้วคนเริ่มลำแล้ว
ว
เฮ้ยถ่ายด้วยถ่ายด้วย
มาน้ำหนึ่ง
น้ำหนึ่ง
ตาน้ำหนึ่งเลยเหรอเราย่ายน้ำหนึ่งอยู่ไหน
ยายอยู่สิงห์บุรี
น้ำหนึ่งถ่ายรูปภาพด้วย นี้
รอด้วย
มา ตักข้าวกัน
เขาจะลอดสะพานแล้วก็ให้ทุกคนกลับที่นั่งจังหวะที่เขากลับที่นั่งเราจะไปตักอาหารกันค่ะล้อเล่น
แต่เราต้องเป็นแบบว่าก้มลงไปนะคะต้องเป็น
แซลมอน
อยากกินแซลมอนแซลมอนอร่อย
เอาเหมาแซลมอนเลยดิ
เริ่มแรกคือแบบสมมติว่าพี่เขาเราจะหั่นให้ใช่ไหมบอกพี่ไม่ต้องหั่นเอาหมดเลย
เอาหมดเลย
มาหั่นเองแต่ว่า
หนึ่งชิ้นใหญ่ๆก่อนนี้
ชิ้นหนึ่งเป็นแบบพิซซ่านี่สะพานนี้สวยมากอยากมาถ่ายรูป
มากเลยนะเขาบอกว่าระดับน้ำสูงมากระวังเด้อจ้า
น้ำระดับสูงมาก ก้ม ขนาดใจเร็ว
เลย ใจ
โอ้ โหสวยมาก ขอสัมผัสหน่อย
สัมผัส
แบบออกไปแต่ขอบสะพาน
เออ
ถ้ามีคนแบบหัวโป้งเนี่ยโอ้โหคอนเทนต์เลยนะ
นี่มันต้องสะพานนั้นน่ะมันเตี้ย ใช่แต่สะพานนี้เขาบอกว่าอันตรายแต่สะพานนี้เธอมันน่าจะแตะมันแตะได้จริงๆอ่ะ เป็นตัวแทนแตะ
โอ้ยเสียว อุ้ยขับเร็วมากเพื่อนเร็วเราต้องวิ่งไปเอาข้าวเร็วไปไปไป เดี๋ยวค่อยเจอกันบ๊ายบายตักข้าวกันข้าวไปเอาข้าวก่อน
แซลมอนแซล
แซลมอนแล้ว
ใส่วาซาบิเยอะ
อร่อยไหม
ๆอืม
อร่อยไหม
เออ ไม่มาก
ลอง แซลมอน มันไม่เด้งดึงแต่ว่ารสชาติก็แซลมอนนั่นแหละ หายอยากได้อยู่ไม่ได้กินแซลมอนมานานมากใช่ไหม
อืมเพราะเมื่อก่อนอะอยู่หอเก่าอะพวกเราจะชอบกินแซลมอนดองกัน
ใช่
แต่พอมาอยู่ที่ใหม่อะมันไม่มีร้านใกล้ๆปะก็เลยไม่ได้สั่ง
มันจะเป็นแบบสั่งร้านประจำมาแต่ว่าตอนมาอยู่ที่ใหม่ตอนนี้มันยังไม่มีร้านประจำที่แบบว่าถูกใจอ่ะ
ใช่ เราเลยเปลี่ยนโซนอาหารของเราเป็นแบบ
ใช่เพื่อนไปตักกันถึงไหนอ่ะ
น่าจะคิวยาว
อ๋อนู่นเพื่อนอยู่นู่นเพื่อนไปตักมานานมากเพื่อนต้องได้มาเป็นกะละมังแล้วนะ เพื่อนกำลังต่อสู้อยู่กับมวลมหาประชาชนอยู่นะคะ
ตักข้าวแล้วค่ะก็คือตักแบบเต็มคาราเบล
รวมนานาชาติเหรอ
รวมนานาชาติ
ครั้งแรกในชีวิต
ที่
แกะกุ้งปกติโมบายแกะให้
แกะกุ้ง โมบายได้ให้คำแนะนำไหม
ไม่ได้ให้แต่ว่าเกรงใจแล้วรู้สึกว่าเออให้น้องแกะทุกทีเลยปกติกินด้วยกันไงแต่วันนี้น้องไม่ได้กินถ้าให้มันแกะอย่างเดียวก็น่าเกลียดก็เลย
เออ
แต่ว่าไม่เข้าใจคอนเซ็ปต์แบบ การเอากุ้งที่ย่างแล้วไปแช่บนน้ำแข็ง
กุ้งเย็นเขาเขาอยากให้มันแบบเด้งหรือเปล่ามันจะได้แบบเด้งเด้งไงเด้งเด้งกระเด้ง
ก็แบบ แบบไม่เป็นนะทำยังไงอะ
หมายถึงทำอะไรไม่เป็น
แกะกุ้ง ฮะ
แล้วตอนนี้มันเป็นยังไง
แกะไม่ได้อะ หรือเพราะมันไม่แห้งแล้วมันแกะยากปะ เป็นไปได้นี่ได้ยังอันนี้คือได้ยัง แยก แยกส่วนออกมาแล้ว
ได้
โอเค
อร่อยไหมอันนี้อันนี้ตั้งหน้าได้แบบมุมนี้คือตั้งใจกิน
แต่หน้าไม่ค่อยยิ้มแย้มเท่าไหร่ ทำไมอ่ะ ทำไมล่ะ ตอบมาสิ
ตักอะไรมาเพิ่ม
แซลมอน นี่แม่อยากชิมวุ้นได้ไหมอ่ะ
คุณอันนี้ล่ะ ได้สิคะ ฉันไปแย่งชิงมา ยาวสีแดงไป
เอาสีแดงมันหมดนะแม่ สีขาวแหละ
ได้ อยู่ข้างๆเขาก็จ้องอยู่เหมือนกัน
อืมอร่อย
อันนี้รูปที่เราถ่ายก่อนขึ้นเรือนะคะนี่เป็นเราอยู่บนเรือ
สองร้อยอ่ะ ใช่ ก็ว่าทำไมเขาไม่ต้องถ่ายติดเรือ
ไหน
เพราะว่าเขามีเรือเป็นของตัวเอง
เอาไหม
ของฉันเหรอ
จะเอาไหม เอาก็ได้ไป รูปครอบครัวแบบรูปครอบครัวจริงๆแบบเวลาไปเที่ยวแล้วแบบ
เออ เอาไว้ติดไป
เนี่ยสวนสัตว์อะแล้วแบบ
ใช่ใช่
มีคนมีคนถ่ายรูป
เป็นแบบแอบถ่ายเนาะ
ได้มาแล้วติดบน
มาม่าสั่ง
เรือไททานิก
ตัวใหญ่ก็เรื่อยเลย
เราเป็นยักษ์อยู่บนเรือ
น่าจะทำตัวยิ้มแย้มกว่านี้
เราน่าจะอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยแล้วงั้นว่าจะตลกมาก
คือเราอากาศเท่เลย เราอากาศยืนตึงๆเท่ๆแบบเดินพรมแดง
เราไม่รู้เราไม่รู้
เออเราไม่รู้ว่าเราจะได้อยู่บนเรือใหญ่ขนาดนี้
พออันเนี้ย เรือก็คือลอย ลอยแบบลอยจริง
น้ำหนึ่ง อร่อยไหม
ใช้ได้พอกินได้
โอเค
เน้นอิ่มบรรยากาศ
แต่เราเราตั้งใจกินกันมากนะ
เราหิว
ดูดิ ดูในจานแต่ละคนตั้งใจกินมากนะ
แกะกุ้งยังไงยังมีขาอยู่เลยอ่ะ อันเนี้ยเนื้อล้วนๆเลยนะที่แกะออกไป
ที่กินคือเปลือก
ใช่
หนุมานมาแล้วหนุมานมากับปลา หนุมานมานี่หน่อย
แค่นี้ก็เต็มอิ่มแล้วเพราะว่าเจอทหารเรือไว้มีความสุขมาก
หนุมาน หนุมาน หนุมานไม่บาย พี่หนุมานถ่ายรูปกับน้องหน่อยพี่หนุมานเอ้ยเธอได้อยู่เธอเธอเธอ act เลยเธอ act เลยเธอสองนิ้วเลย
เขาบอกรอคิวแป๊บเดี๋ยวเขาก็มา
เธอสองนิ้วเลยเฮ้ยเหมือนเหมือนถ่ายด้วยกันอยู่เหมือนถ่ายด้วยกัน
เขาชู mini heart ด้วย
เฮ้ยเขามาแล้วเขามาแล้ว
เขาเห็นแล้วเขามาแล้ว
เขามาแล้วเขามาแล้ว
ปลาด้วย
โมบายหัวใจเออ
หนึ่งสองสาม
เอ้ย mini heart หนุมาน mini heart อุ้ยหนุมาน วาย ทู เค
ว่าไง
อุ้ยหนุมานนี่ค่อนข้าง in trend นี่มี acc TikTok หรือเปล่าเนี่ยหนุมานนะ เล่น TikTok ใช่ไหม
อยู่เปล่า
อุ้ยอยากถ่ายด้วยอ่ะอยากถ่ายด้วยอ่ะถ่ายตรงนี้ได้ไหมคะ
ถ่ายกับพี่หนุมานหน่อยค่ะเด็กๆหนึ่งสองสามเอ๊ะ หนึ่งสองสามเอ๊ะหัวใจหัวใจหนึ่งสองสามเอ๊ะ
น่ารักมากขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
เขาค่อนข้างจะ famous นะ
ใช่
เขาก็จะ famous
เอ้ยนางสุพรรณมัจฉานะคะ
เป็นนางรำแบบนาง
อันนี้ปลามัจฉานุ
ถ่ายกับ
สวัสดีค่ะโอเค
สวยมากขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะอุ้ยมีปลาด้วยนะ
อันหนึ่งสองสาม เอ๊ะ หนึ่งสองสาม เย้ขอบคุณค่ะ
มาก
ชดาจะ
ชดาเจอกับสะพานแล้ว
ชดาเจอกับสะพานพุทธนะคะยังไงชดาชดาเขาย่อ เขาย่อแล้วนะคะ เราผ่านสะพานอีกแล้วค่ะ
รอบเดียวเหรอ
ขอยืมป้ายไฟเขาด้วย
จริงๆเขาแฮปคนอื่น
ใช่
แต่เราขอยืม
พวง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 ไปด้วย
แก้ว
คนตัดต่อใส่หน่อยคนตัดต่อใส่ป้ายหน่อย Happy birthday
เป็น happy และ happy birthday
happy และ happy birthday
Day to you Happy birthday
นี่เต่าเรือนี่อันนี้มันคือแขกที่มางานวันนี้
อันนี้เชิญมาเชิญมาแบบ
เป็นอีกลำหนึ่งตบมือครับ
เพื่อนดูเพื่อนเพื่อนติดไฟเขียว
เรายืมป้ายเขาได้นะ อุ้ยได้แล้ว
เขาบอกว่าอะไรนะ
รอสักครู่ เดี๋ยวเขาจะเอาแบบเซตใหญ่เลยค่ะพี่เดี๋ยวหนูหนูเตรียมพูไว้ให้ด้วยนะ
ลเกิดทำไม
คนตัดต่อขอพูดเลยคนตัดต่อขอพูดหน่อย
ให้เราเฮ้ยอยากไปดิสนีย์เอเชียทีกันเราลงโดดลงเลยได้ปะเราโดดลงตรงนี้เลย
เราขึ้นจากทางท่าน้ำ
ได้แล้วยิ้ม
อวยพรให้ไป
ให้เธอได้กับเขา
เราไม่ได้เกิดไม่ทัน
โอ้ยเกิดไม่ทันค่ะเกิดไม่ทันค่ะ มาพร้อม
อันนี้
แล้วนี่คือร้องให้พี่แก้วคนเดียวเลยนะ
ไม่มีเค้ก
เด็
เขินว่ะเขิน
Happy happy birthday
Happy happy
โอ้ย
No
Happy birthday ครับ
ขอบคุณค่ะ โอ้ยมันเขินแล้วเนี่ย
แล้วเขาเดินตามหลังพี่มาเลยอ่ะ
จังหวะดีมาก
แล้วแล้วต่อด้วยเทียนมีมี่อ่ะ
เอาไปไม่เป็นไรมีมี
จากที่เราฟังเพลงจีน เพลงประเทศชาติต่างๆ ตอนนี้ก็คือ
กลับสู่ไทยแลนด์
วันนี้พรุ่งนี้และเมื่อวานนั้นบ้านใด
วาร์ปมาแล้ว
ลงจากเรือเป็นที่เรียบร้อยเหยียบบกเป็นที่เรียบร้อย
ต่อไปนั่งเครื่องบินค่ะ
อุ้ยเราจะไปจังหวัดไหนดีในประเทศไหน
ไปอยุธยาไปอยุธยา
แบบพูดถึง ไม่ทันได้นั่งแคนเซิลเหรอ
รีวิวสิคะ
รีวิว เอาจริงๆเหมือนไปนั่งเอาบรรยากาศมากกว่า
ใช่
ใครที่จะไปเพื่อเน้นกินอ่ะ ไม่ควร
คาดหวังเกินไปอ่ะ
เราหิว
ใช่
เราไปโอ้โหตั้งใจกินมาก แต่ว่ามันมืดมันมองไม่เห็นส่วนผสมของอาหาร
ไปเพื่อถ่ายรูปเสร็จปุ๊บเราก็นั่งชิวๆก็ได้
นั่งตากลมนั่ง
แต่ว่ามันจะเหมาะกับต่างชาติมากกว่า
ใช่จริงๆรสชาติอาหารอะไรอย่างเงี้ย
ต่างชาติมาก
ทำมาเพื่อต่างชาติเลยอ่ะ
เพลง
หรือส้มตำอะไรก็จะแบบอ่ะคนไทยอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมันอาจจะไม่ได้จี๊ดจ๊าดจัดจ้านเท่าที่ควร
ร้องอะไรอย่างเงี้ย เออ เออ
มันจะออกติดหวาน
อะไรเงี้ย
แซวกันอยู่เขาลืมน้ำปลา
หน่อย
เขาลืมผงนัวด้วย
ใช
ใช่
ดนตรีโชว์อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ทำมาเพื่อต่างชาติ
ใช่
ขนาดนักร้องร้องเพลงไทยยังเป็นสำเนียงต่างชาติ
ใช่
เฮ้ยแต่ว่าฉันชอบหนุมานนะ
โอ้ยฉันไม่คิดว่าพวกเธอจะขอถ่ายรูปอ่ะ
ฉันชอบหนุมานน่ารักอ่ะ
เขาเขาน่ารักนะ
เขาพูดว่าวงม่วงด้วย
อ๋อใช่
ใช่
เขาพูดบน
หรอ
เขาพูดว่าแบบเออีมีน้องมาด้วยแต่เราไม่ได้ยกมือไงเพราะว่าเราเป็นอดีตไอดอลแล้วเราไม่ได้ยก
เวท
อ๋อเราเราก็รู้สึกว่าเขาน่ารักเพราะตอนแรกเขาไม่รู้ว่าเป็นวันเกิดแล้วเราบอกขอขอป้ายได้ไหมคะ
เออ
เราแบบขอยืม
ใช่
ขอ
ป้ายมาถ่ายหน่อยอะไรอย่าง
ขอแค่ป้ายแต่ว่าเขาจัดมาให้อีกเซตหนึ่งเลย
เป็นเพลงแล้วก็นักร้องร้องให้ใหม่ด้วย
ใช่ คือตอนที่วันเกิดแรกอ่ะคนอะคือได้หลายคนรวมกันทีเดียวนะ
ใช่
สี่ห้าคนรวมกันที
เออ
เออถือหลายป้าย
เดียวแต่พอเป็น พี่แก้ววก
คนเดียว
คน
แย่
มาเลย
เดียว
แล้วเป็นจังหวะลุกขึ้นยืนด้วยเป็นจังหวะโดดเด่นด้วย
ใช่แล้วเป็นจังหวะเดินมาข้างหลังพี่แก้วแล้วป้าย Happy Birthday อย่างเงี้ย
ป้ายตามมาข้างหลังพี่อ่ะ
เฮ้ยจังหวะนี้เลยนะจังหวะให้มาเด้อ
Happy birthday แบบเหมือนแบบกลัวคนไม่รู้ว่าวันเกิดคนนี้อ่ะ
เออ
เออแล้วความตลกคือมันไม่ได้เกิดวันนี้แล้วฝรั่งอ่ะเกิด
เออ
เย้เย้
วันนี้เดือนนี้เพราะว่าเขาก็เกิดพรุ่งนี้
Happy birthday
แต่คือของพี่แก้วฝรั่ง
เนอะ
Happy Birthday มาสองรอบแล้วนะ
น่ารักน่ารัก
อุ้ยเรามีดวงกับต่างชาตินะเนี่ย
โอ้ย
ฝรั่ง Happy birthday
จริงๆอะฉันชอบเพราะว่าเป็นคนชอบแบบอะไรให้ลมมันพัดๆ
อ่า
อ่
อยู่แล้ว
อ่า
เรารู้สึกว่าเรือมันไม่มึนหัวเลย
า
โอ้ใช่
คือถ้าไม่ได้เน้นกินเน้นมานั่งคุยกันอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ดีชอบใช่
เอาบรรยากาศ จีบเออใช่แล้วราคามันไม่ได้แพงขัดมากใช่
ใช่ก็
ระยะเวลาก็นานพอสมควรเหมือนกันไม่ได้แบบบึ้
เออเออเออ
งพึ่งกลับเราแยกย้าย
เขาวนสองรอบ
เพราะเขาวนวนหลายรอบอยู่วนหลายรอบอยู่
เออกินข้าวยังไม่ทันอิ่มอะไรเงี้ยไม่ต้องกลัวนั่งพึ่งพึ่งพุงอ่ะก็คือได้
นั่งแบบ นั่งแบบตาปรือแบบลมพัดอย่างเงี้ย
คือมันผ่านจุดที่มันเป็นแบบสวยงามหมดทุกอย่างเลยอะวัดอรุณอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่
ใช่เอเชียทีเออ
เอเชียทีค อะไรอย่างเงี้ย
เจอเรือข้างๆก็โบกมือได้
แล้วก็ say hi
เขา joy นะเขา friendly นะ
เปิดเพลงลิซ่าด้วย
ไม่ถึงเรือใช่เรือข้างเปิดเพลงลิซ่าใช่แต่ของเราเป็นเต่างอย
ข้างๆอะเหรอ
ใช่แล้วก็เต่างอย
ค่ะคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะคลิปหน้านะคะเราจะไปทำที่ไหนอะไรอย่างไรเมื่อไหร่ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะที่
ไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง
Sertist Channel นะคะ
อ่าเย้ไว้เจอกันใหม่ค่ะ
เย้ บ๊ายบาย
คลิปนี้เรามีมุกตลกอย่างตลกไหมคลิปเนี้ย
ไม่รู้อ่ะเรายมแล้ว
บ๊ายบายแยกย้ายจุ๊บจุ๊บ